มาแล้ว
เห็นไหม ก็เลยบอก
เฮเฮได้เลยนะคะขอเป็นกล้องหลังได้เล
ก็ให้คนที่ทำงานให้คูโบต้าจริงๆ
ย
ให้เขา
ถ่ายรูปเสร็จนะคะเดี๋ยวออกขวามือนะคะ โอ้โห ชื่อเพจหกล้อซิ่ง Channel ฮะ โอ้พี่ตานี่สุดยอดจริงๆใส่เสื้อโคกรถไถพ่อพัน Channel พี่ปัดนี่เรียกว่าเป็นแบบบุกเบิกในเรื่องของให้คำปรึกษาในเรื่องของการทำช่องทางหน้าเพจต่างๆนะคะให้กับครอบครัวคูโบต้าพี่ๆหลากหลายคนด้วยขวามือได้เลยนะคะทุกท่านเดี๋ยวรับรางวัลแล้วก็ไปขวามือ โอวาข้าวหอมมะลิสุรินทร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปอุดหนุนข้าวหอมมะลิสุรินทร์ของพี่โอวากันนะคะทุกคน แคชธิดาเกษตรวันนี้เขาใส่ชื่อเสื้อเพจของเขามาด้วยนะคะนี่ไปติดตามได้ใน Facebook ช่อง YouTube TikTok นะคะน่ารักจริงๆขอบคุณด้วยพี่แคทค่ะขวามือนะคะพี่ๆท่านไหนรับปุ๊บเดี๋ยวออกขวามือให้รอสักครู่หนึ่งนะคะไปกันต่อดัดฟ้าของเราค่ะเย้เย้ เพจโมเมายาบำรุงโอ้โห ไฟแรงนะคะหนุ่มรุ่นใหม่นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะไปกันต่อนะเออมาแล้วพี่ลูกไม้ ว้าวลูกไม้คนสวยขอถ่ายภาพนิดนึงนะคะ นี่ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ลูกไม้ค่ะไปกันต่อที่ เพจ แหวนไรฟาร์มคุณแหวนแหวนเย้เย้เย้ สาวสวยของเรานะคะ นี่ตากล้องส่วนตัวคุณอดัมนะคะน่ารักจริงๆน่ารักมากค่ะไอคอนอีกครั้งหนึ่งเย้เย้ สวยงามมากค่ะ ว้าวขอบคุณค่ะพี่ เย้เย้เย้ นักเต้นเท้าไฟของเราพี่เองนะโอ้ไม่ธรรมดา เต้นได้ร้องเพลงก็ได้อ๋อ น่ารักจริงๆขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณพี่กอล์ฟของเราเห็นไหมคะนี่กล้องของเขาตลอดเวลาจริงๆสุดยอดเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์วัยรุ่นสร้างฝัน มากันแบบ family ครอบครัวอบอุ่นมากๆน่ารักมากๆเลยนะคะเสี่ยนุ้ยนะคะสุดยอดนักคอนเทนต์ตัวจริงมา เพจอ้อแอ ชุดร้อยร้อยไร่นี่ ต้องเรียกสอ สอเอนะจ๊ะเออนะเราจริงๆ สอเอ นี่มาพร้อมกับนักร้องคุณทัศน์นั่นเอง <laughs> สาวสวยงามมากค่ะ เรียบร้อยค่ะ ลูกสาวฟาร์ม Channel พี่บ่าวแม็กนะคะ ไหนหัวไหนหัวแม็กนะหนุ่มพัทลุงนะคะ เออ